อ่ะสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้จะมารีวิวแบบสั้นๆ ง่ายๆนะครับ เป็นรีวิวเป็นอะไร เป็นตัวนี้มันคือ mask นะครับ mask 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 ประมาณนั้นแหละนะครับ เรียกไม่ถูกเห็นไหมนะฮะ อันนี้ที่ผมชอบและเอามารีวิวเพราะว่าอะไรหนึ่งราคามันถูกนะครับ จุฑาทวยเขาได้มาในราคากล่องละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดซื้ออะไรนะที่ King Power นะครับเขาจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท เอ่อผมว่าคุณผู้ชมบางคนน่าจะเคยใช้นะครับ หรือว่าหลายๆคนอ่ะไอ้ที่ไอ้เลยนะไอ้ห่อสีฟ้าๆเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะไอ้ที่ประมาณเจ็ดห่อร้อย แปดห่อร้อยพวกนั้นนะครับ มันจะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่า เนื้อสัมผัสมันแตกต่างกัน แตกต่างกันยังไง มาดูกัน ปิ้งเริ่มจากตัวสีดำก่อนแล้วกัน ตัวนี้นะฮะมันจะมีสองสีที่จุฑาทวยเขาสั่งมานะครับ ก็คือสีดำแล้วก็สีขาวนะครับ นี่เห็นไหมยังไม่ได้ ยังไม่ได้แกะเลยนะ อันนี้แกะให้คุณผู้ชมดูเลยนะครับ เนี่ย นะฮะ นี่นะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เหมือนกับไอ้เจ็ดห่อร้อยแปดห่อร้อยนะครับคุณผู้ชมสายเนี่ยจะเล็กกว่านะครับ นุ่มนุ่มกว่านะครับ อันนี้ตกชิ้นละประมาณสองร้อยเอ้ยไม่ใช่ตกชิ้นละประมาณสองบาทนะครับ เนื้อสัมผัส ด้านนอกเนี่ยจะนุ่มกว่านะครับ แล้วก็ด้านในมาดูด้านใน อันนี้คือด้านในนะฮะคุณผู้ชม ด้านในก็จะเป็นคล้ายๆกันนะครับ แต่ตัวนี้นุ่มกว่าแน่นอนด้วยราคาที่มันแพงกว่านะครับ แล้วก็เป็นแบรนด์ Welcare นะครับ Welcare อ๋อต้อง Welcare นะครับ ออกเสียงนิดหนึ่งนะครับ Welcare นะครับ ประมาณนี้ ทรี ดี Medical Mask ดับเบิลยู เอฟ เก้าสิบเก้า นะครับ ลองไปหามาดูกัน วิธีการใส่นะครับ อันนี้เป็นข้อติ้งต่างข้ออ่าเขาเรียกอะไรนะ ข้อบอกคุณผู้ชมนิดหนึ่งนะฮะเนี่ยพอใส่มามันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เออ มันก็จะใส่ประมาณนี้เนี่ยเห็นไหมลองไหมเนี่ย อันเนี้ยคือคนหน้าใหญ่อย่างผมเนี่ยใส่ได้นะครับเนี่ยดูดิแต่แต่มีข้อสังเกตที่หนึ่งนะครับคุณผู้ชม มันใหญ่ก็จริง แต่ว่า หน้าผมอะใหญ่บานแล้วนะแต่อันนี้ไม่ใหญ่กว่า ทีนี้พอเวลาใส่มาเนี่ยมันจะมีความรู้สึกมันจะหลวมๆนิดหนึ่งนะฮะ เทคนิคของมันคืออะไร เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมลองใส่คุณผู้ชมดูนะ แล้วเดี๋ยวผมจะให้จุฑาทวยใส่ไปเที่ยวนะครับ <laughs> น้ำลายแม่งน่าจะเต็มแล้วแหละ <laughs> ทีนี้วิธีการใส่นะครับผมว่าน่าจะเป็นวิธีการใส่ที่ถูกต้องนะ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะฮะคือการบิดสายแล้วก็จะทำให้มันแน่นและมันตึงขึ้นนะครับเนี่ยสมมติถ้าแมสมาสมันใหญ่เกินไปนะครับใส่ประมาณนี้ นะครับ เนี่ยเห็นไหม ประมาณคือมันมันจะบีบมันบีบอย่างนี้เนี่ยนะครับมันจะบีบอย่างนี้นะเนี่ย ใส่ได้แบบเฮ้ยดูหล่อดูเท่โอเคเลยประมาณนี้นะฮะแน่นหายใจกำลังพอดีมากกว่าตัวเดิมไอ้ตัวที่อะไรเจ็ดห่อร้อยแปดแปดห่อร้อยประมาณนั้นนะฮะคือไม่ได้ไปดูถูกนะแต่หมายถึงว่าไอ้ตัวนี้มันใช้ดีกว่ากับราคาสองบาทใช่ไหม
เออ
กล่องหนึ่งเนี่ย
ห้าสิบชิ้น
ห้าสิบ ชิ้น ร้อยบาทนะครับ แต่ถ้าซื้อที่อะไรนะ
King Power ก็จะร้อยยี่สิบห้า
King Power ราคา ร้อยยี่สิบห้า บาท พอใส่แล้วมันดูดีประมาณนี้
นี่ไง
อ่าเนี่ย ทรี ดี เนี่ย
ไม่ใช่
อะไหนวะ อ่า นะครับ สามารถสั่งได้ที่ Lazada Shopee เหมือนกัน หรือ
ไม่รู้ก็หาซื้อได้ทั่วไปอ่ะ
เออ หาซื้อได้ทั่วไปอะแหละนะครับ แต่อันนี้คือเทคนิคของเขานะ คือผมเป็นคนหน้าใหญ่อยู่แล้ว นึกว่าไอ้พอสั่งตัวนี้มาแล้วมันจะกระชับ ปรากฏว่ามันหลวมนะฮะ เนี่ยเทคนิคก็คือต้องบิดบิดเงี้ย บิดสองข้างนะครับ นั่นแหละ และนี่ก็คือการรีวิวแมสที่ผมว่า เฮ้ย คุ้มค่ากับการ การเปลี่ยนอะจากไอ้ตัวนั้นมาเป็นตัวนี้นะครับ เพิ่มอีกนิดนึงราคา สอง บาทนะครับ แต่ว่าผมว่ามันคุ้มค่าแล้วก็เฮ้ยมันมันใช้ดีอะคือมันผมว่าคุณผู้ชมหน้าใหญ่อย่างผมนะใส่แล้วดูหล่ออะ
ไม่มีกลิ่นปะเนาะกลิ่นก็ไม่ไม่เหม็นนิ่ม
เออ เออ ใช่ ไม่มีกลิ่นและเออเออลืมบอก texture ของเขาเนี่ยเขาจะไม่สากเท่าเขาจะไม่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 ระคายเคืองเท่ากับไอตัวนั้นนะฮะที่ผมใส่เพราะว่าผมใส่ทำอาหารด้วยแล้วใส่เดินประจำวันนะฮะเหงื่อออกเยอะนะฮะตัวนี้ใส่ไปทั้งวันก็น้อยมากที่จะออกมาระคายเคืองจมูกหรือใครที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยน้อยมากเลยนะครับประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมต้องรีบไปแล้วเพราะว่ามีมีธุระนะครับเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวให้
มันมันนิ่ม
ไหนเธอบอกไม่มีกลิ่นทำไมมีกลิ่นวะ เอากลิ่นของเรานี่หว่า ไปแล้วข้างหน้า เป็นการรีวิวอะไรเดี๋ยวมาดูกัน